สวัสดีค่ะ หายหน้าหายตาไปโดน น้องยากเรื่องบ้านจ้า มื้ออื่นเพิ่นสิมาเอาประตูออก เพิ่นก็สิมาเฮ็ดห้องน้ำหน้าบ้าน เพิ่นก็สิเฮ็ดข้างนอก มันก็สิมีอีหยังเกาะ เขาเอิ้นอีหยังเกาะ ยื่นออกไปข้างนอก เขาเอิ้นอีหยังนอ กันสาดติ เออ กันสาดนิดหน่อยยื่นออกไปข้างนอก อันนี้คือสิเฮ็ด หลังจากนั้นเขาสิเฮ็ดห้องจูเลียให้มันแล้ว เขาสิใส่พลาสเตอร์ เขาสิทาสี หลังจากนั้นเขาสิใส่ตู้ใส่เสื้อผ้าให้ พอห้องน้ำหม่องนั้นได้แล้ว เดี๋ยวน้องสิเฮ็ดเป็นคลิปบ้านให้เบิ่งกันแล้วกัน แต่ว่ามาเบิ่งแนวกินน้องเฮ็ดหยังมื้อนี้ มื้อนี้น้องเฮ็ด เขาเอิ้นอีหยังก่อนนี่ฮะ ภาษาอังกฤษเดวิดลืม เออ แมคโครนีชีสจ้ะ น้องเฮ็ดหัวกะแล้วว่างหัน เฮ็ดบราวนี่ แต่ว่าน้องบ่ได้เฮ็ดให้เบิ่งจ้ะ เพราะว่า <laughs> น้องยุ่งอีหลีช่วงนี้ บัดทีนี้น้องสิเฮ็ดอีหยังแม่นบ่ น้องสิเฮ็ดสลัดจ้า สลัดเนื้อ สเต็ก คล้ายๆแบบว่าผ่าเนื้อย่าง แล้วเอามายำอีกทีหนึ่ง อันนี้จากสวนจ้า อันนี้น้ำตาลปี๊บ แล้วก็น้ำมะขาม แล้วก็นี่แหละ ส่วนผสมบ่หลาย เดี๋ยวมาเบิ่งว่าน้องสิพาเฮ็ดหยัง อันนี้เนื้อจ้ะ เนื้อนิวซีแลนด์แซ่บๆเด้อจ้ะ อันนี้เฮ็ดให้เดวิดจ้ะ อันนี้เนื้อสเต็ก น้องหมักแล้วจ้ะ น้องหมักน้ำปลากับน้ำตาล แล้วก็น้ำมัน บ่ต้องใส่หลายจ้ะ แค่นี้ ขอบคุณนะคะพี่ตุ๊ก กระทะพี่ตุ๊ก ไม่ได้ทำแพนเค้กเลย ส่วนใหญ่น้องเอามาทำอาหาร ต้องขอบคุณพี่ตุ๊กมากๆเด้อพี่ตุ๊ก
ร้อนเกินไปหรือเปล่า
นี่พอดี อือฮึ สองอันพอดีจ้ะ เห็นปะ อาจจะไหม้แน่จักหน่อยจ้ะ ไหม้แน่นิดหน่อยก็บ่เป็นหยังจ้ะ กรอบๆ บอกเลยว่าแซ่บจ้ะ ดูสิ น่ากินบ่จ้ะ พักไว้จ้ะ เสร็จ พักให้มันเย็นจ้ะ ให้มันเย็นก่อน แต่ว่าน้องคิดว่ามันแซ่บ น้ำตาลปี๊บ ประมาณนี้จ้ะ มะเขือเทศ พอมีให้เก็บ ถือว่าโอเคอยู่นะ บ่มีบักแตงจ้ะ น้องลืมซื้อบักแตง ลืมซื้อหยัง ลืมซื้อหยัง ลืมซื้อบักแตง เอาบักแตงมา
อาจจะมะเขือเทศเยอะจากตอนนั้น ลอยๆ
เออ เยอะมากจ้ะ ใส่บักเขือเทศหลายๆ จ้ะ มันสิหวานๆ เด้ คันเป็นบักมะเขือเทศเฮาน่ะ มันสิหวาน
ลอยๆ
แม่นบ่ ซิมมันกันนะ เอานี่ไว้ใส่ตำบักหุ่งมื้ออื่นจ้ะ ส้มตำพรุ่งนี้ น้ำตาลปี๊บน้องคิดว่ามันหอมๆ จ้ะ เพื่อความหอม ประมาณนี้จ้ะ นะ ไม่ใส่ก็ได้ ใส่แค่มะนาวก็ได้จ้ะ เดวิดอาจจะบ่กินพริกเผ็ดปานใด แค่นี้เนาะ เดวิดเนาะ
อือฮึ
มันสิบ่สุกเต็มที่นะจ้ะเด้อ คันผู้ใดมักสุกก็มักได้ แต่ว่าน้องคิดว่า นี่เดี๋ยวน้องจะปาดให้เบิ่ง และให้เบิ่ง นี่มันสิเป็นประมาณนี้จ้ะ เนื้อ มันสิบ่สุกปานใด คันผู้ใดมักสุกก็ได้ แต่ว่าแบบเนี้ยจ้ะ มันสิแซ่บ บ่ เนื้อนิวซีแลนด์บ่มีกลิ่นคาวค่ะ ไม่มีกลิ่นคาว ปาดครึ่งก่อนเนาะ นั่น ประมาณนี้ค่ะ
ก็
อร่อยไหม
Yep.
ต้องหมักก่อนจ้ะ หมักน้ำปลาซื่อๆ เนี่ยจ้ะ กินเสร็จ หอมจ้ะ บ่มีบักแตงจ้ะ ต้องใส่แตงด้วยถึงจะอร่อย ค่ะ มันก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ นี่แหละจ้ะ ผ้า นี่แหละ อันนี้บักแตงนะจ๊ะเนาะ ราดจ้ะ สลัดเนื้อ แล้วก็ <laughs> อาหารฝรั่งให้เด็ก น้องจะเอาคลิปเกี่ยวกับบ้านลงให้เบิงเพราะว่ามันมีรายละเอียดเยอะน้องอัดไว้อัดไว้แต่ว่าน้องบ่มีเวลาเอาลงจ้ะเพราะว่าน้องเก็บของตรงนี้ออกหมดแล้วนี่ นี่เห็นบ่ออกหมดแล้ว ปกติพี่ๆสิเห็นนะของหลายๆเห็นบ่น้องเคลียร์ออกเคลียร์ออก เราต้องเคลียร์ออกเราเริ่มต้องเคลียร์ออกถังหลายๆเอาออกเบิดแล้วจ้ะค่อยๆเคลียร์ออกเคลียร์ออกอันใดที่เฮาแบบว่าอันใดที่เฮาบ่ได้ใส่ห้องครัวเฮาก็เอาลงไปข้างล่างลงไปขยางทยอยทยอยเพราะว่าบัดยามพื้นมาเขาสิขัดจังใดเฮาก็ต้องเอาลงทุกอย่างอยู่แล้วเนาะคลิปนี้ขอตัวนะคะบ๊ายบายคิดฮอดเด้อ
Is there another ladder in there? Or is there another one there? No. Come over a bit more, mate.
Jump down if I see Mikey on the wrong side, brother.
You get the correlator, mate? Yeah, he's got it.
I got my other ladder. Up your right hand side. Grab the level. Up. Push that level into the middle of the sheet down here, mate.
Yeah.
Just the middle of the sheet, yeah. That's it.
Yeah,
Drop your right hand side down a little bit, Mikey, and get drop your left hand side down a little bit.
สวัสดีครับหรือยัง
สวัสดีครับ
สบายดีบ่
สบายดีครับ
วันนี้น้องจะพามาอัปเดตเรื่องบ้านค่ะ ใส่เขาเอิ้นอีหยังก็จิบบอร์ดแล้วจ้าข้างบน ใส่เบิดแล้วจ้ะเดี๋ยวให้สามีช่วย เปิดหน้าต่างอันเล็กให้หน่อยได้ไหม
เปิดไปดู
อ๋ออย่าเปิดอีกเปิดทั้งหมดเลยในห้องน้ำด้วย อย่าเปิดเลย อย่าเปิดอีกค่ะ